สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมากันในพัดไลฟ์ออนไลน์
ไลฟ์สวย
ไลฟ์สไตล์
ครับ
ก็วันนี้ครับเรามากินชาบูชาบูชาบูเฮ่ครับ
สวัสดีครับ
อืมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
สุกี้
พ่อจะขับรถขับขาหมามีเหรอ
ขาลั่นครับขาลั่นขาลั่นขาลั่น
ขาลั่น
ทุกคนคิดว่าขาลั่นหรือเท้าลั่น
ครับรองเท้าแบบ
ญี่ปุ่นเขาถอดรองเท้ายังไงคะ
คนญี่ปุ่นเนี่ย
ญี่ปุ่น
ต้องถอดไว้อย่างนี้
อ๋อ
เออ
อ๋อขอโทษฮะ
ฮะ
ร้านนี้สไตล์ญี่ปุ่น
อืม
อยากมีอยากมีห้องกินข้าวสไตล์เนี้ยมากเลยอ่ะ
อืม
นั่งพื้น
อืม อืม
ไม่ต้องปิดครับไม่ต้องปิดเดี๋ยวพี่เขาเข้ามาแล้วนั่งเลย
พี่เขาจะรับออเดอร์แล้วครับ
เป็นไงผมหาที่เป็นไง
เราลำบากมากเลยอ่ะ
อ่ะพัดหลบพี่เขาหน่อยครับ
ขอจับได้ไหม
เขาไปนั่งข้างพ่อค่ะ โอเค
เอาเลยนะเราจะกลัวตาม
มีอะไร
พ่อพ่อย้ายหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนั่งฝั่งก่อนมีอะไรแนะนำบ้างเอ่ย
ทำไมกลัวเตาอ่ะ ชาบูนะคะ ก็ขอนั่งหน่อยได้ปะครับ
อืมนั่ง
ไม่เอาอยากนั่ง
ซุกี้หรือชาบูขอบคุณค่ะ
กลัวเตา
เอาเป็นสุกี้ดีกว่า มีอะไรแนะนำบ้างเอ่ย
อันนี้มีสุกี้นะคะ แล้วก็มีชาบูค่ะ
ดงบุริ
ชาบูชาบูชาบู
ชาบูแล้วก็มี
อืม
นาเบะนะคะ
ค่ะ
ก็มีซีฟู้ดค่ะ
อ๋อโอเคค่ะซีฟู้ดนาเบะ นาเบะชาบูกิมจิ
นี่ไงเนื้อนี่ไงชาบูเนี่ย
อืมค่ะ
พ่อนั่งอยู่พัดอะ
อยู่ในรถนะ
อยู่ไหนนะ
อ่ะสั่งเลยสั่งก่อน
อยู่ไหน
จะกินอะไรสั่งก่อน
อยู่ไหนนะ
ครับสั่งอาหารก่อน
อยู่ในรถครับ นี่มันดึก
ก็
อะไรนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราฟังพี่ผู้ชาย
เอาเป็น ชาบูดีกว่า หมู หมูเซตหนึ่ง
ชาบู
เอาเป็นเซตเซตนี่เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เซตนี้ได้กี่ท่านนะคะ
อันนี้ สามารถสั่งคนได้
อ่าโอเคค่ะ คุณพี่สั่งได้เลยค่ะ
มีเนื้อแล้วก็หมู
อืม เอาเป็น
ชาบูเป็นหมูนะคะ
เอ่อ
อืม
เอาเป็นหมูเซตหนึ่งแล้วก็เนื้อเซตหนึ่งไหมเนี่ยอ่ะหมูเซตหนึ่งเนื้อเซตหนึ่งก็น่าจะพอแล้วนะ
ชาบูสองแสนนะคะ
จ้า
จ้าดาอยู่ร้านอะไรครับ
ร้าน
ซูกี้มา
ซุกิมาสะ
สะ
ก็เท่าที่รู้นะไม่ได้รู้เบื้องหน้านะทุกคนแต่เห็นตรงนี้นะครับซุกิมาสะ ก็เลยลองดู ลองดูว่าใช่หรือเปล่า
โอเค ตอนนี้เราก็สั่งเซตชาบู
วันนี้เราขอนำเสนอเมนูประจำวันของเรานั่นก็คือ คือ คืออะไรครับแม่ชิป ชิปนัท
มาม่าหมูสับ
ไม่จริง
ชาบูหมูหนึ่งหม้อ ชาบูเซตเนื้อหนึ่งหม้อ แล้วพ่อก็สั่งข้าวหน้าปลาไหลหนึ่งที่ และพี่ก็จะสั่งบะหมี่เย็นกลับบ้านหนึ่งชุด <laughs> สำหรับทานมื้อเช้าพรุ่งนี้ก่อนเรียนนะคะ หรือว่าพรุ่งนี้พี่กินข้าวเหนียวไข่ออนเซ็นไหม
แล้ววันนี้พัดจะกินอะไรเนี่ย
ชาบูค่ะ
ชาบู
แล้วก็มีเส้นอุด้งค่ะ
เมนูอะไร
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
question mark
ชาเขียว เขียวจริงๆนะเนี่ยเขียว
เดี๋ยวจริงทุกคน
เขียวไหมคะ
เนี่ยทุกคน
เขียวจริงจัง ตอนนี้เราก็รอเซตนี้น้ำซุปมาก่อนเลย รอน้ำซุปมาก่อนเลย
จากศิลาฟู
อืมที่รัก
จะไปก็มาได้นะครับ
อืม
แม่
หิวน้ำมากเลย
คิวน้ำ
เดี๋ยวรออาหารมานะคะ
แล้วเดี๋ยว เรามาดูกัน
นี่ตรงนี้นั่งห้อยขาได้นะทุกคน นี่ อ่าเมื่อย ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้
อืมคุณ
วันนี้หน้าสดมากไม่ได้แต่งหน้ามา มาทำธุระกับคุณพ่อนิดนึง ก็เลยวาร์ปมาทานกันเลย
วาร์ปเลยเหรอแม่แม่หายตัวขออนุญาตนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
หมูอะไรคะ ลงได้ไหมคะ
ลงเลย
ค่ะ ทานได้ทั้งหมูทั้งเนื้อ แต่กินสองอย่าง โอ้ โห ดูเนื้อ เออ
มาแล้วคุณเริ่มอืดแล้วนะครับ
นี่คือที่มาของคำว่าลายหินอ่อน มันเป็นมาร์เบิลจริงๆอืม เฮือกเฮือกเฮือก ดู เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่อีกจาน อันนี้จานหมูค่ะทุกคน อืม ดูใกล้ส่วนอันนี้จานเนื้อ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราลอก อืม เสียปะปี นั้นลองอันนี้ออกแล้วนะ พลาสติกนะคะ
ได้เลย
เอาเลยทุกคนตอนนี้เราจะทำการชาบูชาบูชาบู
เนี่ยค่ะ เป็นนำเสนอหน่อยค่ะ วันนี้พามาทานร้านอะไรคะ
สุกี้ มาค่ะมาค่ะมาค่ะมา
มาสะมาสะ มาสะ
ใช่อ้าวพัดหมูกับเนื้อจะกินอะไรพัดกินอะไรก็ได้เพราะป้าสั่ง
อันไหนหมูครับขอกินหมูนะ
เออ
เขาลองถือจานเงินสิชิงเดี๋ยวถ่ายเป็นภาพนิ่งหน่อยนะคะ
จะดี อยากกินแล้วคิดถึงกลิ่นหอมของมันเอาไว้นะครับ
ทำไมคะอะไรนิ่งนะหนึ่ง
หอมมากเลย
โอเค
อยากกินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอน้ำซุปเดือดนิดนึงอ่าสังคมก้มหน้าค่ะตอนนี้ทั้งพ่อทั้งลูก
ผมคงเนี่ย
ไม่จะ
เอาล่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเซตค่ะเป็นเซตน้ำจิ้มชาบูมาแล้วขอบคุณค่ะ
พี่อุด้งเป็นเซตชาบูนะ
อ่ามีอุด้งแล้วพี่พัดพี่เอามาให้แล้วครับ
ขอบคุณพี่ก็ด้วย
อืมนี่นะทุกคนอุด้งของเรานะอันนี้อุด้งหรืออะไรอันนี้
เป็นดีกว่าเหรอ
กิน กินเลยนะอันนี้ไม่ใช่ห่อกลับบ้านเนาะ
<laughs> ไม่ใช่
เย้
<laughs> อ่าโอเคนี่ของมามี่อ่าชิบคอนสึถ้าคุณพ่อตอนนี้
อืม
จริงๆคุณพ่อเป็นคนใจดีนะมากนะคะแต่เวลาเขา
อู้
<laughs>
อะไรอาจจะ
อาจจะเขินกล้องอ่ะ
อืม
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 มัดลวกเองเลยนะเอาเอาอะไรเทมปุระป่ะ
อู้
ไม่ต้องหรอกนะกินพวกนี้แหละ
ได้
นี่ก็เยอะแล้วเนี่ย
อืมเยอะ
เยอะมากเลย
อืมเอาหมดอืม
คุณแม่จะทำน้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มปรุงน้ำจิ้มลงไปนิดนึง
อืมสองสอง
อืมอืม ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
ตอนนี้หิวมากเลย
你在哪里
อืม <laughs>
请你不要生气แล้วน้ำจิ้มไหม
กระเทียม พริกพัทราใส่ไปเลย
ถั่ว เอาเอาเดี๋ยวงั้นเอาเมนูนี้ก่อน เดี๋ยวดู
เอาให้หมดเลยละเอ้ยใส่ไว้ใส่รอบสองแล้วกัน รอบแรกก่อนอือหือ น้ำซุปเดือดปุดๆเลย อืม
คืออะไร
ค่ะค่ะพี่ผู้ชายเลยค่ะ อืม อืมอืมอืม อืม อืมคุณพ่อค่ะข้าวหน้าปลาปลาไหล
จ้า
กินค่ะ
ปิ้งได้เลย มาหยิบเลย
เขาไม่ได้ลวกให้เราเราทำได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
ควันมันมาหาเรา
พี่พัดพอก่อนค่ะพี่พัดทานก่อนนะคะ
มา คน
เดี๋ยวเรื่องต่อ
สำหรับตอนนี้อยากกินแล้ว
กินแล้วเดี๋ยวแม่ทำแล้วนะ
อนุนิวะ อยาก
อืม
อยากลองดมอนุนิวะดูอ่ะร้านนี้ต้องต้มไหมเนี่ยถึงกินได้ไหมเนี่ย
ลวกหมดสิ
ตรงนั้นมีไข่ไก่ให้ใช่ไหม
โอ้โหทุกคนต้องลวกหมดดิ อยากกินแล้วอ่ะอยากขอลองดม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอปะปี้ครับมาค่ะ
อนุนิวะหน่อย
เอาแบบนี้
มาเลยค่ะ
แค่สิบวิเสร็จแล้วเหรอ
พอ
ค่ะ
เฮ้ย
อ่าลวกลวกลวกเส้นนั่นไปก่อน
จะแข็งเกินไป
เส้นอโนนิวะแล้วทุกคนแม่แม่อยากกินเส้นอโนนิวะ
อืม เอาเลยค่ะ
มันจะลองชิมเนื้ออะไรเนี่ยทุกคน
เอาเส้นมาสิเดี๋ยวแม่ลวกให้ค่ะ
หมูหรือวัวเนี่ย งั้นเดี๋ยวลองชิมแล้วเดี๋ยวลองบอกคุณคิดว่าเป็น
พี่คะ
นั่นแบบผมมีแล้วอยู่
เลือกมาเครื่องปรุง
ไม่ต้องเลย ลวกก่อน
เป็นอันนิวะนี่ทานได้เลยไม่ใช่เหรอ อืม อันนี้ทานได้เลยนะคะค่ะ
ได้เลยค่ะคุณผู้หญิงจะลวกคุณนิดนึงก็ได้
ค่ะ
อ่างั้นไม่ต้องพัดซ้อนเลย
เป็นเส้นเย็น แต่เดี๋ยวมันลวกทีหลังแล้วกัน มีน้ำซุปให้ซดในนั้นใช่ไหมมันเซ็ตใช่ไหมคะถ้วยนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ถ้วยน้ำเป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มงา
อ๋อ
อันนั้นเอาน้ำจิ้มออกกันเดี๋ยวมัน ตั้งใจชิมดี
เป็นน้ำซุปอีกแบบหนึ่ง ชิมดู อืมอร่อย
เมนูตามใจฉันเลย ไม่อยากลวก สุกไม่สุกแล้วแต่ฉัน
อืมแม่ว่าพัดน่าจะชอบน้ำซุปนี้มากกว่า ให้น้องผักปีเขาช่วย ดูจากน้ำซุป
เขาเรียกปลาไหลไหม
อืมครับ
หน่อไม้แล้วนะ ผัก
ค่ะขอโทษค่ะ พัดครับเส้นครับ
แต่กุ้งกุ้งน่ากิน
อืม ค่ะเซตผักเข้ามาแล้ว
สลัดนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะเป็นสลัด อุ้ย อ่าเอาสลัดให้คุณพ่อก่อนนะคะ อืม
ชอบเส้นเย็นมากกว่าคนไม่ชอบลวก
นะคะ เอาลวกให้หน่อยมานะคะเอาเย็น
ไม่เป็นไรฮะมันเยอะและอยากกินอ่ะ
อ่าเอาไปเลยค่ะ
อือฮึ
อืม อ๋ออะไรกดเรียกขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ควันมันแบบ
อืม
สังคมไปทางนั้นอ่ะ
เมื่อกี้พี่เขาเรียกเพราะว่าพี่เขาเอาตัวนี้มาให้
อืมมาหาลูกค้าแล้ว
เขายิง เหมือนว่าเราจะกดเรียกพนักงานดิ้งดิ้งอย่างนี้อืมเซตผัก
อ๋อแล้วก็เป็นแบบเซ็นเซอร์ที่แบบกดแล้วมันแจ้งเตือนมัน มันกดเสียง
อืม อ่ามันเหมือนของคุณพ่อเลย
เอาเอาเอา ตอนที่เราไม่เนื้อ
อืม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 
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเอาเซตของปะปีก่อนละ
อืมเหมือนกันครับ
แต่
อืม ทำไมเหล่าควันต้องปัดมาถังฉันด้วยเนี่ย
อืม ลวกให้คุณพ่อ
หืมมาแบบนี้ก็ไม่บอกนะว่ามันเดือดปุดๆนะ
ปะปีคะ ขอชามหน่อยค่ะ
อืมมันแค่สิบวิมันได้แล้วว่ะ
เพราะน้ำร้อนแล้วก็เนื้อเขาสไลด์มาบางแบบ นุ่มกำลังดี
มันละลายในปากเลยนะ
ใช่ละลายไหมคะ
อือฮึ
เนื้อนะคะ
อือฮึ
โอเคงั้นชิ้นนี้คุณเอาเลยไหม เราจะรอให้หายมัน
เนี่ยเนื้อหายไปแล้วเนี่ยของคน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาใส่ได้นะคะ
ค่ะอ่ะพี่มา
นี่ยังไงเนี่ย
อืมนี่ของหมามีนะคะ จุ่ม
เนื้ออะไรยังไม่รู้เลยเลย
เซตชาบู
ค่ะขอบคุณค่ะในเซตก็จะมีเป็นเส้น
ขอบคุณครับ
<coughs> เหมือนเอ็นมิวะเย็นแล้วก็มีข้าวมาให้มีสลัดมีผัก เราสั่งมาสองชุดชุดหมูกับชุดเนื้อ อืม
อันนี้เป็นหนัง
ค่ะขอบคุณค่ะ อืม อืม
不必再说关于你的美，Regrets of love and 弥漫在
เนี่ย
อันนั้นเป็นมังคุด
你周围，会被风吹散，过去不敢
อืม
อืม
触碰，怕你枯萎，怕坠落。I'm sorry, oh baby，我绝不会让你丢弃，我的心愿在
เนื้อละลายมาก
คนนี้ไม่
风中摇
อืม
คนนี้
曳。
อืม
นะ
Falling in love.
เก็บยาง เดี๋ยวจะลวกเนื้อให้พี่แป๊บนึง
Give me one chance,
มันย่างให้อยู่
อืม
I wanna take your hand one chance.
อืม
Let me tell you about love.
อืม
Mm,
ของคนก้มหน้า
falling in
อือฮึ
ก้มหน้าแบบกินนะทุกคน
love. Give me one chance, I wanna take your hand one chance. Let me tell you about love.
พี่ครับครับมา มาค่ะขอจานหน่อยค่ะ
Falling in love, falling in love.
อาจุ๋ม
เขามีข้าวด้วยนะพัดเอาข้าวด้วย
我猜每天都反复的猜，你有多爱，你有多爱。
เป็นไงคะ ละลายใน ปาก
คลิปนี้ขอลงพัดกันตาด้วย
How deep is your love?
ได้ค่ะ
แล้วก็ Kasi's Diary ด้วย
You'll beside me.
Yeah
Don't worry, I got your lady.
ยังมีเก้า subscriber เหมือนเดิมในทุกคนช่องเรา
So baby, call on my name.
ไม่เป็นไร
ถือว่าเยอะแล้วนะ
เดี๋ยววันหนึ่งเราจะมี
เยอะมาก
Call on my name.
มีคนหนึ่งน้อยหนึ่งแรกเลยขอกินเนื้อก่อนนะ
Give me one chance, I wanna take your hand one chance. Let me tell you about love.
ขอบคุณครับขอ
โอ้โหเขายั่วๆเลยครับ
Mm, falling in love.
หมดแล้วนะเนื้อ
อร่อยผมให้อยู่
Give me one
ไม่พอเราสั่งใหม่ได้
ไม่อยากให้ไหมคะ
chance, I wanna take your hand one chance.
ได้ได้ผมกิน ไปชิ้นหนึ่งแล้ว ยังมีหมูอยู่
Let me tell you
อืม
น่าอัด
about love.
อัดอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
Falling in love,
สามคนก้มหน้าแล้วคนก้มหน้านะทุกคน
อืมอร่อยค่ะ ไม่ถอดแล้วใส่ซุป อืม
เป็นพ่อแม่
โอเค โอ้ยน่ากิน
เป็นพ่อแม่พ่อ
หืม
พ่อ
ไม่ใช่พ่อมั้งพี่พัดเอาไป
โอ้ ย
โอเคพ่อแม่ลูก
อืม
ทานพร้อมกันอืมอย่างนี้ดีกว่าเยอะ อืม อร่อยมากเลย
อร่
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณเชฟ
อร่อยเนาะ
แม่ลองอัพอยู่นะแม่
เนื้อหมูอยู่กินหมูให้หมด
อืม
ถือว่าอร่อยนะ
อร่อย
ถือว่าคนเยอะ เนาะ
อืม งั้นให้ดีจองก่อนดีกว่าเนาะ
บอกงานทุกคนเป็นคนที่ชอบบรรยากาศญี่ปุ่นห้องแบบนี้มานานเลยทุกคน
อืม
กินไพรเวทเลยทุกคน
ต้องดูผัก
จะบอกนะว่าตอนกลับบ้านไปสำลักความอร่อย
ได้ให้ดีจองก่อนดีกว่าเนาะร้านนี้เนาะ
อือฮึ
อืม
กำลังว่าอะไรนะ
อืม
กำลังพูดว่า
มาค่ะ
I ก็ไม่รู้ภาษาทุกคน ชาบูหรือซูชิมาสะ
สุกี้เขาชื่อสุกี้
อ๋ออืม
สุกี้มาคะ
มาคะเหรอคะ เหมือนตัว เอส ตัวที่คะ
อือฮึ
ตัว เอส เอสเนาะ
มาสะ
Just a little glance and turns your head down. No matter the
ถ้ายังไงเดี๋ยวเราขอตัวทานกันก่อนนะคะ
มีเมนูหรือขนมหวานโมจิอะไรเข้ามาเดี๋ยวเรา
อัปเดตให้ทราบ <laughs> ขอตัว
ตอนนี้ไม่มีคำถามกันแล้วสิว่าเราสั่งแล้วนะ
<laughs>
เราตอนนี้เราจะตัดฉากเป็นภาพของอาหารนะครับ
อืม
และถ้าทุกคนอยากดูอาหารก็กดพอได้นะ
ใช่
พร้อมกับวันนี้นะครับ ถ้าไม่มีขนมหวานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ถ้ามีก็เดี๋ยว
จะมาตัดคลิปให้
มา นำเสนอนะครับ
โอเคครับ
แต่เท่าที่อยากกินเป็นขนมหวานของวันนี้คือโมจิ
อ๋อเหรอคะปั้นแป้งเมื่อวานแล้วอยากเลยใช่ไหม
บ๊ายบาย
Give you all.